ครับวันนี้ก็มาฉีดวัคซีนเข็มที่สอง ฉีดแล้ว เรียบร้อยเราจะกลับแล้ว ครับ คนที่มาฉีดวัคซีนเยอะ
ตอนนี้นะคะด้านบนเราเลขทำประวัติไปถึงห้าร้อยสิบแล้วนะคะ
มากันเยอะเลย อ้าว โอ้มาเนี่ยเนี่ยมา
พักคอยนะคะขอเลขขอเลขหมายเลขห้าร้อยห้าสิบเอ็ดถึงห้าร้อยหกสิบค่ะ
เออ ปล่อยไปเจาะมานั่งรอตรงนู้นเอาไปไปไปขึ้นนี่เลยไป
รถอยู่ไหน
ห้าสิบเอ็ดถึงห้าร้อยหกสิบ
มาแล้วก็ขึ้นนี่เลย
ไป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 
จุดพักคอย
ครับนี่ครับ พาคนแก่มาฉีดวัคซีน อ่า ครับมากันเยอะเลยวันนี้ วันนี้อ่า
ตอนนี้นะคะเบอร์ของเราที่ยอดพันสองนะคะตอนนี้เวลาสิบนาฬิกาเราไปถึง
พัน พันสองร้อยคน พันสองร้อยคนวันนี้พันสองร้อยคน
หนึ่งพันสามสิบเก้าคนสามสิบห้าแล้วนะคะ
แต่ตอนนี้ก็ฉีดไป
นี้เราพันสองนะคะพันสองร้อยเราถึงเจ็ดร้อยห้าสิบคนนะคะ
ห้าร้อยกว่าคนละ ห้าร้อยกว่าคน
ท่านใดที่ได้หมายเลขเกินกว่านี้นะคะขอให้ท่าน
ก็ฉีดได้เร็วครับ ฉีดได้เร็ว
ที่บ้านและ
ครับ พี่ๆน้องๆก็มารอกันนั่งรอกัน
ได้นะคะเราจะขึ้นรางไป
นั่งรอฉีดวัคซีนกัน
นะคะเราได้แค่สองร้อยนะคะ
ฉีดได้เร็วมาก ห้าร้อยหกร้อยห้าร้อยกว่าคน ร้อย น้องสาวผมมันเจ็ดร้อยเดี๋ยวโทรศัพท์ไปบอก ครับมานั่งรอกัน นี่ฉีดได้เยอะละ ฉีดได้หลาย ข้างนอกนี่อีกเต็นท์หนึ่ง ข้างนอกนี่อีกเต็นท์หนึ่ง ฉีดกันได้เร็ว เกิดมาชายมีคนเยอะ อันนี้คน เหลือน้อยแล้วตอนนี้ห้าร้อย แม่ อ่านี่คนแก่ อ่าพาพ่อพาแม่มาฉีดวัคซีนกัน แม่ แม่ตั้งผมบอกที่เจ้าบุ๋มให้มา ตอนนี้มันกี่โมงตอนนี้กี่โมงเนี่ย มันเจ็ดเจ็ดร้อยกว่าตอนนี้มันได้ตอนนี้เขาได้ห้าร้อยกว่าคนแล้วไง
จะใบละ
เจ็ดร้อยเดี๋ยวก็ถึงแล้วนะเดี๋ยวก็ถึงแล้วเจ็ดร้อย
ก็จะใบละมันบอกไปบอกมันไง
แล้วมันกลับไปบ้านไงมันมันก็จะมาตอนบ่ายไงมันน่าจะได้ฉีดตอนเช้านี่แหละ ตอนนี้กี่โมง กี่โมง กี่โมงโทรโทรบอกให้มา อย่างนั้นเดี๋ยวก็ถึงแล้ว เดี๋ยวก็ถึงแล้ว
ตอนนี้มันได้เท่าไหร่แล้ว
ห้าร้อยกว่าแล้วจะหกร้อยแล้ว มันได้อยู่ที่เจ็ดร้อยแล้วบุ๋ม บอกให้มาเลย
มันบ่ฮู้ว่าแม่มามั้ง
ไปฉีดตอนเช้านี่แหละไม่รู้แล้วเพิ่งรู้ตอนขนมเอาขนมไปให้บ้านที่บ้าน ขนมกล้วยหรือขนมครกไม่รู้ เอาไปให้นะ เข็มที่สองครับเข็มที่สอง เข็มที่สองเอ๊ะฉีดเฉพาะเข็มที่สองอย่างเดียวแล้ววันนี้ อ่า เนี่ยตัวตามตัวตามน้อง เข็มที่สอง ไม่ใช่ไปนายอีกนะ <laughs> ไม่ใช่ไปนายอีก
มันจะหกร้อยแล้วเนาะ
ครับตอนนี้นั่งรอ
มันจะหกร้อยคนแล้ว
โอ้มาเลยมาฉีดน่าจะฉีดได้ตอนตอนเช้านี่แหละ
ฮะ มันแล้วก็เขาจะเรียกตอนไหนเนี่ย
มาเลยไปฉีดตอนเช้านี่
นี่มันจะหกร้อยแล้วเนี่ย
ฉีดตอนเช้านี่แหละให้มาเลย
เออคนมันต้องพันกว่า
ให้มาเลย
แม่เสร็จแล้วแม่จะกลับบ้านเลย
เสร็จตั้งนานแล้ว ให้มาเลย ไอ้ผมไปไหน
ไปเปิดรถกันมายืนแข็งเด้
ก็คือ ไปเอาขึ้นรถ ขึ้นรถขึ้นรถ นี่ครับ แท็กซี่ครับแท็กซี่ครับ แท็กซี่เรา <laughs> ก็ก็เข้าก็เข้าไปเปิดให้แม่ด้วย กดกดถอยหลัง อ่ะ อ่ะต้องแก่คือแท็กซี่ อ่านั่นแหละพ่อนั่นแหละ ครับวันนี้นั่งแท็กซี่มา ได้ วันนี้เอาแท็กซี่มา ได้ความนุเคราะห์อนุเคราะห์จากเสียผัน <laughs> เสียผันได้ช่วยเหลือ <laughs> ให้แท็กซี่มาใช้ <laughs> เพราะตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นแท็กซี่แล้วเนาะก็ถือว่าเป็นรถเก๋งนะ ปลดระวางไปแล้วอะ ปลดระวางไปแล้วก็เป็นรถเก๋งนะ โอ้ยังเหลืออีกเยอะครับ คนก็ยังเหลืออีกเยอะ พันกว่าคน พันกว่าคนขึ้นได้ห้าร้อยห้าร้อยกว่าคน ก็ยังจะเหลืออีกเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยคนนะครับ ก็ยังเหลืออีกอีกหลายคน เออ เดี๋ยวผมจะถ่ายอีกสักหน่อยนะ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมตัดเครื่องให้คนแก่ก่อน เอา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 ปิดแม่ปิดประตูปิดประตูเลยไม่เป็นไร เออ ครับ เลือกขายเลย เหลือเยอะเหมือนกัน ไปเรื่อยๆ เออแล้วรถผมไปไหน รถผมไปไหน ไม่รู้ไปทางไหน มาด้วยกันจะหายซะแล้ว รอรอกันอยู่ เจ็ดแปดร้อยคนแล้วครับ แต่ใกล้ละใกล้ละ ตอนเที่ยงนี้คาดว่าน่าจะ ได้ ตอนนี้ห้าร้อย ห้าร้อยหกร้อย เจ็ดร้อยแปดร้อยผมว่าน่าจะได้นะ ตอนเที่ยง เจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยอะไรประมาณนี้ เออแล้วคนมากับผมก็ไปไหนคน ผู้โดยสารหายซะแล้ว ไม่รู้ไปทางไหน เดี๋ยวดูให้ดูมันดู ครับ ตรงนี้ก็คือโรงพยาบาล เออ โรงพยาบาล คนก็กลับกันเยอะละค่อยๆกลับกัน ทยอยทยอยกลับกันบ้าง ก็ฉีดได้ไว แต่ถือว่ามีประสบการณ์แล้วนะ มีประสบการณ์แล้ว ครับ เออ โอ้โหไปไหนเนี่ย
เข้ากล้องเข้ากล้องเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ส่งอาหาร
โอ้นี่ครับเสี่ยจิ้นครับเสี่ยจิ้น
เลยนะ พันสองวันนี้พันสองเหมือนกัน
เหรอ
เมื่อวานก็พันกว่าพันสอง
อ๋อแล้วฉีดยัง
เข็มแรก
เข็มแรกเข็มสองเข็มสองเมื่อไหร่
เข็มสองเข็มสองรอลุ้นจะไข้ไม่ไข้
หรือ
เดือนหน้าวันที่เจ็ด
เดือนหน้านี่
เรียงเข็มสองไอ้เนี่ย
เข็มต่อ
มาแปลมาฉีดแล้ว
ยัง ยังไม่ได้กินยาเลย
ฉีดยังอ่ะ
กินแล้ว เดี๋ยวจะกินยาด้วยหน่อยทำท่า
แก้ไข้เหรอ
ทำท่าตุ๊บๆเออ
ใช่เพราะว่ามันไข้มันแรงเหมือนกันนะ
แล้ว
เตรียมตัวไว้ดีแล้ว
แล้วจะเปิดขายยัง
เปิดเปิดเปิดที่แล้ว
อ๋อครับครับนี่ครับเดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวเราอยู่ข้างๆโรงพยาบาลนี่แหละครับ
เดี๋ยวเรือรู้เลยรู้เลย
เออครับอยู่ด้านนี้ครับอยู่ด้านนี้เลยก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยเลยครับ
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับพี่
เสียจิ้นครับเสียจิ้น เออ อ้าว โอ้ รถรถปูน ซีแพคครับซีแพค ส่งซีแพค ส่งซีแพคส่งซีแพค ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านของอ่า ท่านนายกอบตอ่าท่านสจอยู่ตรงนี้ด้านนี้ ครับยังไงเดี๋ยววันนี้ผม พาพ่อกับแม่กลับบ้านก่อน เดี๋ยวผมจะไปถ่ายทำที่ไหนเดี๋ยวผมไปว่าอีกทีหนึ่งเนาะ ครับครับสวัสดีครับ